นะครับพี่อาจารย์ครับ
ลุยลุย
ใครมาอ่านบัญชีห้าปืนให้ผมเนี่ย
โอ้ยแกทั้งดง
ไอ้เหี้ยโดนสะท้อนเลยสัส
ไอ้ดาว
โอ้
โอ้โห ไหลพายออกอีก
โอ้โห
สี่สองครับแบงค์ช่วยด้วย
โอ้ผมตายแล้วพี่เดี๋ยวกำลังวิ่งไปอยู่แป๊บนึง
เราแตกยังยังนะ
ปั้นปั้นปั้นยังไม่แตกเลยปั้น
โอ้ยนิ่ม
ไป
ปั้นแรกหน่อยครับ
นิ่ม
ทวน
ปั้นแรกนะครับ
ปั้นอยู่สวย
นิ่ม
ข้างหลังนินจาสองตัว
โอ้ย
สวยแบงค์
อืมไอ้เฉินไอ้สัตว์โง่เหรอด่ากูโง่เหรอมึง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งตาม
ต้องด่าเขาเจ็บใจ
โอ้โห
โอ้ยสัตว์
โอ้
แข่งมาแข่งกลับอีกครับ
เหี้ยเอ้ย
พี่หันกวางแม่งวิ่งใส่กู
มองหน้าไม่ได้เลยขุนพลเนี่ยเอาเรื่องตลอดนะครับ
ไม่เฉินน้อยไม่คูณกูไม่ตาย
นินอยู่ในบ้านหนึ่งตัว ปั้นขวา
ประมาณ
ปั้นขวานะปั้นขวานะ
ปั้นว่างปั้นว่าง
อ้าโดนหัน
เหี้ยอะไรมึงสตรีมเมอร์
ตีเมอร์
โอ้โหในบ้านเพียบเลยครับ
โอ้โหเหี้ยมันสวนกูตาย
หลามหลามช่วยหน่อย โอ้โห ไม่ทัน
ในบ้าน
โอ้ยแต้มมันตามมาห้าร้อยหกร้อยแล้ว
โอ้โหนี่สนามนะ
ปั้นซ้ายปั้นซ้าย
อืมสะท้อนอยู่เลย
อุ้ย
ใครยิงวะ
โอ้โห
ข้างหมด
สิบสอง
หมอหมอ
ข้างหมดนะจ๊ะ
แดงหมด
ได้ได้ได้เกิด
มันถมเข้าบ้านเยอะมากเลยอะ
มามาเกียร์
โอเคเดี๋ยวลงบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งลูกแก้วหมด
เคลียร์เคตายครับ
เดี๋ยวลงบ้านไหนเดี๋ยวลงบ้าน
ตัดหมอไปหมดเลยสัส
ตายหมดครับตรงปั้นเคลียร์ให้แล้ว เกิดมาตีปั้นหน่อย ถ้าใครเกิดนะ
ก็สตรีมเมอร์
โดนเชอร์เบตเอามีดขว้างหน้า
โอ้โห
ปั้นเกิดปั้นเกิดซ้าย
เออแล้ว
หมูไปหมูไปหมูรัวๆสวยเอ้ยโอ้โหเหี้ยไม่ไม่มาหากูเลย
โอ้โหเยอะเกินเยอะเยอะมาก
ก้อนในสัตว์เหี้ย
โอ้โห
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
โอ้โห
เดี๋ยวมาดิ
ตายตาย
สวย
ยิงไปแล้ว
สามร้อย
อืมห้าหมื่น
โอ้โห
หมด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 ไอ้หลาม
จากนั้นคืนสยอง
ที่นั่งวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวเลย มาดิกูยืนกลางเกิดมาไอ้สัสวนขวา
โอ้ยเหี้ย
ปะ ไปโดน
ปั้นว่างปั้นว่างปั้นซ้าย
อุ้ยอะไรคือ
ไอ้คะแนนมันนำเรานะ
เฮ้ยทำไมโดนนำวะเกียร์แม่งตรงกลางโคตรเยอะ
เยอะมาก
เช่นน้อย
มันนำเราอ่ะมันนำเรา
อะไรเดี๋ยวเราก็นำ
ดาวไอ้ดาวฟรี
ไอ้ดาวไอ้ดาวอุ้ยเฮียติดโปรอีกสอง
พี่บอยกลางวงนั้นน่ะโคตรหอมเลย
เอ อสวยนะเกมไปพร้อมกันไปไป
เดี๋ยวดิผมไม่มีลูกแก้ว
ตาย เยอะ
ไอ้หลาม
ฝากด้วยพี่เจ
หลามแตกไอ้ดาวไอ้ดาวไอ้ดาว
อืมอืมเอ้ยขยับไม่ได้
เอ้ยเอ้ยมันมาตีหมอเราอ่ะ
ปรสิตแล้ว
วันเกิดนะ
เว้ยแข็ง
วนตายตาย
อืม
นั้นนะ
เกมเดี๋ยวเกมเลี้ยวซ้ายนะพี่เลี้ยวขวานะ
โอ้โหเหี้ยสะท้อนจนตาย
โอ้โหเหี้ยสิบ
เขาเอาปั้นก่อนไหมพี่ ปั้นได้อย่าง
ได้แล้ว
อื้อหือ
ไปพี่บอย
มันนำเราอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้นำโด่งเลยว่ะ
ยิงไม่ทัน ช่วยแก้
ถอยถอยถอย
เฮียมันตีปั้นนี่หว่ากูว่าแล้วเอาดาบมา
เคลียร์บ้านหน่อยเคลียร์บ้านหน่อย
เล่นมึงเหรอจะเบสไอ้สัตว์
โอ้โหเฮีย
ไปห่างพันแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเคลียร์บ้าน
ไม่ต้องเดินไอ้สัตว์ล็อกขนาดนี้
แก้ให้
ข้างหมดขอหมอนะ เฮียโดนน้ำเฉย
ไปโดนนำเยอะแล้วน่ะ
กลาง
โอ้ยสวย
มาก
อื้อหือหาย หายหายอีก
เฮีย นินมันโคตรเยอะ
โอ้มันนำไปไกลแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงนินแม่งโคตรเสียเวลา ไอ้หลามตายไปซะ โอ้โหเฮียสติกแข็ง damage ไม่ออก โหยานฟางของตัว
คิดกลางให้แล้วครับ
โอ้กลางมันเต็มเลยนะ
ต้องยึดกลางให้ได้
เฮียมันเอากู
โอ้ย
โอ้โหเห็นหน้าไม่ได้เลยแข็ง แข็งตรงบันไดเนี่ย
เดี๋ยวป่าเลื่อนหมดนะ
ผมลิขิตขีดเขียนให้ครบถ้วนไอ้สัตว์
ไอ้หลามไม่ตัด
ทุกรอบ
อืม โอ้โห กูคนเดียว ข้างหมดเหรอวะ ตัวลบข้างเหรอ
ข้างไม่หมดเปล่าแค่ทหารหมดเปล่า
พี่บอยอยู่ไหนเนี่ย
ดูหน้าบันไดหน้าบัน ดวงว่ะ
เฮ้ยแค่
แข็ง
โอ้โห โดนใครยิงอะวะดาวมานเหรอ ดาวมานยิงมัน
เชี่ยโดนดาบสะท้อน จะรั่ว อุ้ย เชี่ยโดนหมัดสองตัวรวดเลยว่ะแพ้
โอ้มันตีปั้นกันยับเลยว่ะ
มันตีปั้นกันสบายเลย
ไอ้ขวดนี้ยังแข็ง
ทั้งหมด ทั้งหมด
แข็งพอดีเลย
เนี่ยครั้งมันขยันหมดเหลือเกินขอทำข้างกันนะครับ
อุ้ยเหี้ย สัตว์เชื้อเบ็ด แกให้
ไม่ทันไม่ทัน
อื้อหือแม่งโคตรเยอะ
หมอนะ
ดับดับดับ
เบ็ดเชเบ็ด
โอ้โหผมผมไม่ได้หรอกกันตัวเดียว
แล้วเอ็มมันเกิดหมออะไรตายตั้งสิบสองตัว
โอ้โหตีบอกสิบสอง โอ้แม่งจังหวะจะได้พิษกูก็ติดกูก็พิษไม่ได้เนาะ
ตั้งเลยเร็วหน่อยครับ ครับ
คุณเฟรม
เฮ้ยตตลาดไม่ได้เกินหมอนี่หว่า
โอ้ เหี้ย
เกิดเกิด
ข้างละข้างละข้างละ
เกมขวามือ ห้าตัว ขวามือ
ไปไม่ได้ดิ
นี่
ไปไม่ได้เลยดูมันด้าบันได
ทำอะไรอยู่
จะไปต้องไปพร้อมกัน อย่างน้อยมีคนรอดเข้าไปคนสองคนก็ยังดี เกิดยังไงไอ้เคียกลางมันโถมมาเยอะมากเลยอ่ะ
สวย
ช่วยพี่กูก่อน
กลางเนี้ยกลางเนี้ยจัด
อ๋อ ธนูแม่งยิงมา
ถอนดาบทีจังวะเหี้ยเที่ยงคืน
โอ้ย
โอ้บางทีแม่งเกิดมาแม่งตัวมันค้างไปแม่งไม่รู้
เหี้ย
โอ้โห
แพ้เฉยครับ
นิดเดียว
โอ้โหเฮียติดปานแย่กิจ
แพ้พันห้า
โอ้
โอ้ติดสองสิบสาม
หมดหมดหมด
ไอ้เหี้ยมันโถมมาน่ากลัวชิบหาย
เฮียดูไอ้หลามดิมันมุ่งมาเลยสัส
แม่งกลางกูเจอแต่หน้านิน
จริง
<laughs>
ไอ้เหี้ยนินเยอะจัด
อุ้ยไอ้เฉินมันเอาคูณใครมาคูณวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ไม่ไหวไหว
เฮีย
ตัวแจกล่างเราเยอะ